สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ โอ้โห คนนี้เช่นเดิมนะ ASD FG SJK นะฮะ เป็นพันธมิตรสีแดงครับ และตรงนี้ก็คงจะเป็น teammate ของเขานะครับ คุณโทนี่ครูซนะครับผมเป็นญี่ปุ่นสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะครับทีมงานฝั่งขวานะครับ ญี่ปุ่นสีฟ้านะครับแบชลีย์นะฮะจาก ODS นะครับ clan ODS นะฮะและตรงนี้ญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับเป็นสีเหลืองนะฮะ สีเวทวินนะฮะ จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเหลืองนะครับ วันนี้อยู่ใน map อะไรนะอิสลานูบลานะฮะ คลิปก่อนเนี่ยในเวอร์ชันน่าจะเวอร์ชันภาษาอังกฤษมั้งผมพูดผิดนะครับผมเข้าใจว่าอิสลานูบลานี่คือ ชื่อในอีกภาษาหนึ่งของ Infinity Isle นะฮะตรงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผม และตรงนี้มีการปะทะกันเล็กน้อยวายนาโนคอถูกแทงบัตเตอร์ยิง บึ้มนะครับเงินหายไปน่าจะ500มันถ้าจะไม่ผิดครับทันไหมโอ้หนีไม่ทันนะครับแตกแล้วเรียบร้อยProxy Dojo ตรงนี้ของฝั่งสีน้ำเงินนะครับ พูดถึงไหนวะ อ๋อคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปจากงานอีเวนต์Dual Duel นะฮะก็คือการแข่งขันประเภททีมนะครับซึ่ง ผมจำไม่ได้นะว่าเขาแข่งขันกัน ช่วงเดือนไหนนะฮะแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นของปีก่อนเนี่ยละมั้ง แต่หลายท่านก็ หลายๆช่องก็น่าจะโหลดคลิปไป cast กันแล้วนะครับส่วนผมก็เพิ่งจะมีเวลาได้ cast นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ cast ซีรีส์นี้รวดเดียวจบนะอาจจะมีเกมบางเกมที่มัน แบบเกมผู้เล่นทั่วไป มาคั่นกลางด้วยก็ได้นะฮะ เพื่อไม่ให้เกมมันดูตึงไปหน่อยนะ <laughs> โอเคอันนี้บอกไว้ล่วงหน้านะครับแล้วฝั่งสีน้ำเงินทำไมสร้างเมกะเบแล้วหันลงฝั่งนี้ครับอันนี้มันลงน้ำนะเนี่ย โอเคไหนดูฝั่งนี้สิ พันธมิตรหนึ่งเดียว ของเรานะฮะฝั่งสีแดงสร้างโรงไฟฟ้าในน้ำตามปกติโอ้ย เนื่องจากว่าเป็นเกมประเภททีมนะครับมันจะมีการปะทะกันหลายจุดเลยนะครับซึ่งตรงนี้ฝั่งสีเหลืองมา สร้างโดโจไว้ณจุดนี้ สีน้ำเงินยังไม่มีอะไรมาสู้นะครับสีแดงก็ต้องสร้าง IFV ขึ้นมาเคลียร์ให้นะอ้าวแล้วยังไงครับ เป็น engineer ออกมาโดนยิงโอ้โหแล้วกว่าจะตาย โอเคยึดได้เรียบร้อยสีเหลืองได้โรงรถของสีน้ำเงินไปแล้ว ยังนะ หรือไงเอาตายนะฮะ โอ้โห โอเค ยังไงเทงงูของฝั่งสีฟ้าขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับมารวมกลุ่มกันนะฮะหลังจากที่โดนสีเหลืองไล่บี้มาเมื่อกี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ทหารสีฟ้า เอาวิ่งเข้าตึกโอเคเรียบร้อยปลอดภัยนะฮะตรงนี้ IFV ที่มี Peacekeeper อยู่ข้างในนะนี่ แล้วนี่อะไร อ๋อโอเค เกมประเภททีมแบ่งซ้ายขวานะฮะ ส่งแล้วเอาแล้วตรงนี้ทหารสีแดงไปประจำตึกนะครับโดนรุมยิงเรียบร้อยครับต้องออกมานะฮะตึกพังอาคารพังนะฮะตรงนี้อะไรเอ่ยหมาโอเค ตอนนี้ยังไม่มีใครสร้างท่าเรือเลยนะ เล่นแต่กองทัพภาคพื้นดินนะครับกับภาคอากาศนะจังหวะนี้แต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นนี่จะมีข้อดีตรงที่เขาไม่ต้องสร้างสนามบินนะ <laughs> ไม่ต้องเสียเงินสร้างสิ่งก่อสร้างเยอะนะครับแต่ข้อเสียก็คือ มันต้องแบ่งเวลาสร้างไง นะครับถ้าคุณอยากได้เครื่องบินจริงๆคำว่าเครื่องบินของฝั่งญี่ปุ่นนี่คือ เครื่องบินที่เป็นหุ่นรบนะคือหุ่นรบที่แปลงร่างเป็นเครื่องบินนั่นแหละ ส่วนตรงนี้ยังไงครับฝูงบินเทงงูของสีเหลือง บินมาตรงนี้นะครับจะมาช่วยฝั่งสีฟ้านะฮะดูทรงแล้วใช่ไหมเอ่ยโอเค drop ลงไปยิงเทงงูของน้ำเงินบึ้มนะฮะโอ้ยโดนลงไฟฟ้าด้วย ตรงนี้เทงงูสีฟ้าบินมาอีกนะครับ ฟ้ากับเหลืองญี่ปุ่นกันทั้งคู่นะครับตรงนี้ เทงงูอุ้ยยังไงครับยังไงครับ บิน กันไปกันมา เครื่องบินในเกมภาค3นี่มันบินเร็วมากนะเร็วกว่าภาค2นะครับเพราะฉะนั้นมันจะ มีความคล่องแคล่วว่องไวสูงกว่านะครับแล้วก็การติดตามดูเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เวียนหัวได้ แต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงบุกเข้ามาหาฐานสีฟ้าแล้วครับแล้วสีเหลืองไงสีเหลืองจะมาช่วยนะครับแต่ไม่ได้นะเพราะว่าสีแดงเขามีการเดียนนะครับผม รถถังการเดียนนะครับไว้ต่อต้านยานเกราะโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วทำให้สีฟ้าต้องพับ MCV นะครับผมแล้วยังไงครับ สีแดงยังไม่สนนะครับยิงรถเก็บแร่เอารถเก็บแร่ให้ได้ก่อนนะครับเรียบร้อยครับแตกนะฮะ MCV จะถอยมาทับเรียบร้อยครับการเดียนพังไป1คันนะครับโดนทับนะฮะ คันนี้ว่าไง ลงน้ำเอาเปลี่ยนเป็นโหมดเรือมันเหยียบไม่ได้นะนี่ โอเคไหนมาดูในขณะเดียวกันนะครับฝั่งสีเหลืองก็ drop เทงุลงมา harass นะครับนี่น้ำเงินต้องพับ MCV นะฮะอย่างที่เห็น ตรงนี้ฝั่งสีแดงสีแดงก็บุกกับสีเหลืองก็ยังอยู่นะครับตรงนี้ปะทะกันไหมยังนะฮะ เรียบร้อยเอ้าสีเหลืองก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับผมเอ้าสีฟ้าก็เช่นกันโอ้โห จบเร็วอยู่นะฮะเนี่ยนะครับเป็นการ เล่นในการแข่งขันนะครับถ้าเล่นในการแข่งขันนี้เกมจบไวมากนะโอเค ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณพันธมิตรสีแดงนะครับผมแล้วก็ญี่ปุ่นสีน้ำเงินนะครับโทนี่ครูซกับ ASD นะฮะ สิ่งปลูกสร้างมีไม่ถึง10นะครับทรัพยากรโอ้โหขี่คอกันมาสีแดงนี่คือนำโด่งเลยนะฮะ น่าจะเกิดจากการยึดบ่อน้ำมันแล้วก็ บ่อน้ำมันก็ไม่แตกแล้วก็รู้สึกว่าสีแดงจะไม่ได้โดน harass ด้วยนะharass รถเก็บแร่นะฮะประมาณนั้นครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ